สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ดีพอเบอร์ 6 ลิเวอร์พูลแล้วหรือยังสองผลงานของไรอัน กราเฟนแบร์กผลงานเฉียบ เปิดผลงานของไรอัน กราเฟนแบร์กกองกลางของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้หลังเริ่มต้นซีซั่นได้อย่างยอดเยี่ยมเช็คเลยมีดีพอรับบทบาทหมายเลข 6 ถาวรให้กับทีมได้หรือยังนะครับ อาร์เนอร์ สล็อตนะครับโค้ชของลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าพาทัพหงแดงทำงานอย่างยอดเยี่ยมนะครับหลังเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะโบโลญญาไป2-0 เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมาแต่ไม่คว้าชัยชนะรอบลีกเฟสยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 นัดติดต่อกัน หนึ่งในนักเตะที่เรากำชมอย่างมากกับฟอร์มการเล่นในนัดนี้ก็คือไรอัน กราเฟนแบร์กมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ทำหน้าที่คุมเกมแดนกลางได้อย่างยอดเยี่ยม เล่นด้วยความมั่นใจและผ่านบอลสวยๆให้เห็นหลายจังหวะนะครับ ก่อนเปิดฤดูกาลแฟนบอลหงแดงหลายรายต่างรู้สึกหวั่นใจที่ทีมไม่ได้กองกลางตัวรับในบทบาทหมายเลข 6 เสริมทัพหลังมาตินซูเบนดี้มิดฟิลด์ทีมสเปนเลือกที่อยู่กับเรอัลโซซิดัดต่อไป อย่างไรก็ตามสล็อตทำให้กราเฟนแบร์กในวัย 22 ปีเข็นฟอร์มเก่งออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมและกลายเป็นตัวหลักของทีมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่โดยมีสถิติในลีกที่ยอดเยี่ยม 3 จุดดังนี้ผลงาน 3 จุดที่ยอดเยี่ยมของกราเฟนแบร์กนะครับในเกมพรีเมียร์ลีก 6 นัดแรก สัมผัสบอลทั้งหมด 480 ครั้งอันดับที่ 1 ในลีก พาบอลไปข้างหน้า 18 อันดับที่ 1 ในลีกตัดบอลได้ถึง 10 ครั้งอันดับที่ 3 ร่วมในลีก ผลงานโดยรวมของกราเฟนแบร์กในพรีเมียร์ลีก 6 นัดแรกผ่านบอล 353 ครั้ง ผ่านบอลเข้าเป้า 88.9% ผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 94% แทงบอลทะลุช่องเข้าเป้า 2% สัมผัสบอล 480 ครั้งพาบอลไปข้างหน้า 18 ครั้งและตัดบอลอีก 10 ครั้งนะครับ ก็เรียกได้ว่าโหดจริงๆนะฮะสุดๆไปเลยทีเดียว ลิเวอร์พูลยังคงต้องพัฒนาต่อไปแต่โมซาลาห์แสดงให้เห็นแล้วว่าเขายังคงเป็นผู้เล่นที่ขาดไปไม่ได้ ค่ำคืนในยุโรปใต้แสงไฟที่แอนฟิลด์ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโฉมใหม่ ซึ่งนำมาซึ่งความรู้สึกหลากหลายทั้งความตื่นเต้นความคุ้นเคยและความกังวลใจ แม้ว่าฟุตบอลจะยังคงมอบความบันเทิงทั้งความสุขและความผิดหวังแต่รูปแบบการแข่งขันที่เปลี่ยนไปของยูฟ่าก็สร้างความไม่พอใจกับแฟนบอลรุ่นเก่าที่คุ้นเคยกับรูปแบบดังเดิม การเพิ่มจำนวนในรอบแบ่งกลุ่มเป็น 8 นัดดูเหมือนจะเป็นการหาผลประโยชน์จากแฟนบอลและเพิ่มรายได้ให้กับยูฟ่ามากกว่าจะเป็นการพัฒนาการแข่งขันอย่างแท้จริง ก่อนเริ่มเกมเสียงเพลง You Will Never Walk Alone ดังกระหึ่มแอนฟิลด์และเสียงโห่ร้องของเหล่า The Kop ที่ยังไม่คงลืมเหตุการณ์ที่สตาร์ทเดอฟรองซ์ในรอบชิงชนะเลิศปี 2022 บ่งบอกถึงความไม่พอใจต่อยูฟ่าขณะเดียวกันแฟนบอลโบโลญญาก็แสดงความเคารพต่อประเพณีของแอนฟิลด์ด้วยการชูป้ายผ้าพันคอขึ้นสูงระหว่างเพลง You Will Never Walk Alone การตัดสินที่น่ากังขาของกรรมการนิโคลบาลาโนวิชโดยเฉพาะจังหวะที่อิบราฮิมาโกนาเต้โดนใบเหลืองจากการทำฟาวล์นอกกรอบเขตโทษทำให้เกิดคำถามถึงความสามารถของกรรมการ โมซาลาห์ยังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญของลิเวอร์พูลแม้ฟอร์มการเล่นจะไม่คงเส้นคงวาก็มีทั้งจังหวะการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมและการส่งบอลพลาดและการตัดสินใจที่ผิดพลาดแต่เขาก็ยังสามารถทำประตูที่สวยงามได้ท่ามกลางข่าวลือเรื่องสัญญาซาลาห์พิสูจน์ให้แล้วนะครับว่าเขายังคงเป็นผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลขาดไปไม่ได้จุดอ่อนของลิเวอร์พูลยังคงอยู่ที่เกมรับแม้โบโลญญาจะไม่มีโอกาสทำประตูมากนักแต่จังหวะพลาดก็เกือบเสียประตูดามินเยสยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้และยังคงเป็นที่กังขาของอาร์เนอร์สลัด จุดเด่นของลิเวอร์พูลก็คือฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นของไรอัน กราเฟนแบร์กและโดมินิก ซอบอสไลรวมถึงประตูแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์สามประสานกองกลางเริ่มแสดงให้ถึงความเข้าขารู้ใจกันมากขึ้น ความท้าทายรออยู่ข้างหน้าลิเวอร์พูลมีโปรแกรมที่หนักหน่วงทั้งการไปเยือนพาเลซการรับมือเชลซีและการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับอาบาลิซิกอาร์เนอร์สล็อตจะต้องบริหารจัดการทีมอย่างชาญฉลาดเพื่อรับมือกับโปรแกรมการแข่งขันที่อัดแน่นในเดือนตุลาคมนี้ ของขวัญชั้นยอดอลิสัน เบเกอร์สุดปลื้มชนะเกมแถมคลีนชีทฉลองวันเกิด อลิสัน เบเกอร์ครับในด่านของลิเวอร์พูลนะฮะเปิดอก ว่าแฮปปี้สุดๆได้ฉลองวันคล้ายวันเกิดด้วยชัยชนะและเก็บคลีนชีทพร้อมบอกว่าโบโลญญาทำให้หงแดงเหนื่อยพอสมควรอลิสัน เบเกอร์นะครับผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลกล่าวว่าเขาดีใจมากๆที่ได้เก็บคลีนชีทได้และชนะในวันคล้ายวันเกิดของตัวเองหลังจากที่หงแดงเปิดรังแอนฟิลด์คว้าชัยชนะเหนือโบโลญญา 2-0 นะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา เกมนี้หงแดงของเรานะครับขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ 11 จากอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์แต่หลังจากนั้นทีมเยือนก็สร้างปัญหากับเจ้าถิ่นได้อยู่บ้างก่อนที่ลิเวอร์พูลจะมาได้ประตูย้ำชัยชนะจากโมเมดซาลาห์ในนาทีที่ 75 หลังโดนถามถึงการชนะและเก็บคลีนชีทได้ในวันคล้ายวันเกิดของตัวเองแล้วนั้น นายทวารในวัย 32 ปีก็ตอบว่าสิ่งเหล่านั้นก็คือสิ่งที่ผมขอจากเพื่อนร่วมทีมในช่วงก่อนที่ผมจะพูดกับทีมมันเป็นเกมที่จะเยี่ยมอีกฝ่ายเป็นคู่แข่งที่หินพวกเขาเล่นได้ดีมาก ในตอนที่เราครอบครองบอลส่วนตอนที่ไม่ได้ครอบครองบอลพวกเขาก็เล่นได้อย่างดุดันสุดๆการเจอกับทีมจากอิตาลีเป็นงานยากเสมอแต่เราก็คุมสถานการณ์ของเกมได้ดีและทำประตูได้มากพอสำหรับการเป็นผู้ชนะรวมถึงเล่นเกมรับได้ดีจนไม่เสียประตูด้วย โรมาโนอัปเดตหลังมีข่าวลือว่าเรอัลมาดริดยื่นข้อเสนอทาบเทรนต์จากลิเวอร์พูลร่วมทัพ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลีรายงานมาว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษยังคงอยู่ในความสนใจของเรอัลมาดริดเช่นเดิมนะครับแต่ราชันชุดขาวยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอให้กับนักเตะพิจารณาแต่อย่างใด กูรูเลือดมักกรณีกล่าวว่านับตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเรอัลมาดริดยังคงให้ความสนใจในสถานการณ์ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเช่นเดิมสิ่งที่ผมบอกได้ก็คือวันนี้เรอัลมาดริดยังไม่ได้กำลังเจรจากับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนตามที่ลือกัน พวกเขาไม่ได้พูดคุยเรื่องเงื่อนไขสัญญาเงินเดือนหรือโปรเจกต์ใดๆทั้งสิ้นพวกเขาไม่ได้อยู่ในขั้นตอนการเจรจา แต่ความสนใจของเรอัลมาดริดถูกพูดถึงกันมานานแล้วหลายเดือนเราต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลเพราะพวกเขาให้ความสำคัญกับเทนส์เป็นอันดับแรกและเปิดฉากคุยกับผู้เล่นไปแล้ว ผมคิดว่าเราจะได้เห็นสิ่งที่เขาตัดสินใจร่วมกันในอีกไม่นานนี้ สำหรับดาวเตะในวัย 25 ปีเหลือสัญญาปีเดียวเท่านั้นเป็นเด็กลูกหม้อของหงแดงโดยลงเล่นไปแล้วรวมทุกรายการถึง 318 เกมซัดไป 19 ประตูและพาทีมประสบความสำเร็จมากมายนะฮะ นี่คือสุการลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็น รอบเย็นของวันที่ 4 ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ